สวัสดีครับเพื่อนๆชาว อาร์ ที วี นะครับ ตอนนี้ เราก็พาน้องๆนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ รอบๆมอรังสิตนะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็มีเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำผิดก็จะได้ติดกันไปทุกคนทุกคนเลยครับ
อ่าครับผม
คนแรกนะครับน้องบอสนะครับอ่าปอยเซียนนะครับ
คนแรกนะครับ ครับ
เฮ้ย ไม่เปิดไฟให้หน่อยดิเปิดแป๊บนึง
อ่า
มืดนะครับมืดนะครับ
ตกใจเออมืดนะครับ ชอบกันครับ
โน้ตครับชื่อโน้ตครับ เฟชชี่ครับ
น้องเนาะ
ปีหนึ่ง
เอิร์ธครับ เอิร์ธครับ
เหมือนกันครับ
เอามามาตรงนี้หน่อยมาตรงไฟหน่อย
นี่
มีผู้หญิงคนเดียว
คน
หนูกลัว
นะ
เดียวครับ คนเดียวครับ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว
ชื่อพี่อายค่ะ
พี่อายฮะอ่าครับน้องน้อง
เออ
ชื่อฟุกครับ
น้องฟูครับ
มีผมผู้บัญชาการครับ
คนชวนครับคนชวนครับ
ผู้บัญชาการชื่อพี่โอครับ
แล้ววันนี้นะครับ นอกจากนั้นเรายังมีนี่นะครับสปอนเซอร์หลักน้ำมันลอนซันครับ
สปอนเซอร์หลัก
ดูบรรยากาศนะครับ
อ้าว ถ่ายพี่ข้างบนด้วยครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่มีนะครับ เดี๋ยว
ผมจะกลัวเสียงพี่ใช่ไหมอ้า
เดี๋ยวตอนแรกนะครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
โอ้ยใจเย็นพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ไม่ใช่คือ การเฟดยีนธรรมดา
อ่าเป็นเป็นเป็นการเป็นการเฟดยีนนะครับ
เอาอันนี้เฟสสแล็ก
มานี่นี่มา
ตรงไหนตรงไหนแป๊บนึงนะครับ
เข้าได้ไหมเข้าได้ใช่ไหม
คือตอนนี้ภาพภาพข้างหน้าเราอาจแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ตอนนี้ภาพข้างหน้าอาจจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะขอ bye bye กันแค่ตรงนี้นะครับส่วนที่เหลือก็จะส่งน้องๆเข้าไปนะครับ เราก็จะยืนเป็นกำลังใจให้น้องตรงนี้นะครับ
มานะคะ
นะครับไอกลัวไหมไอ
พี่หยองครับ
กลัวมากอะ
พี่หยองครับ
ฮะ
เชิญครับ เชิญครับ
ไปไหนอะ
เอ่อเอ่อเข้าไปข้างในครับพี่
ไม่เอา
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมส่องไฟให้ครับแป๊บหนึ่งครับ
จริงเหรอโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปว่ากัน เจอกันในเฟซนะครับ เจอกันในเฟซนะครับ โอเคบ๊ายบายครับ
อ่ามันกลัว